สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคู่ทุกคน Hi everyone Sziasztok เมื่อนี้สาวนกสิมารีวิวของค่ะ ไปร้านเอเชียมาค่ะ พี่น้องว่าได้อย่างแน่ค่ะนี่สองถุงค่ะพี่น้อง มามาเบิ่งนำสาวนกกันว่าสาวนกได้อย่างแน่ค่ะ พี่น้อง กล้องสาวนกคืออันนั้นเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวนกขออันนั้นกล้องแป๊บนึงค่ะ มาเบิ่งว่าสนุกได้อย่างแน่ค่ะ พี่น้องไปของเอเชียมาค่ะ ไปร้านเอเชียมานานๆได้ไปทีค่ะ พี่น้อง น้ำปลาค่ะปลาได้จะขวดเดี๋ยวสนุกลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ยังหลายอยู่ค่ะอยู่บ้านสนุกเห็ดกับข้าวสนุกบ่บ่บ่เห็ดน้ำปลาเด้อค่ะพี่น้องสนุกเน้นปลาร้า <laughs> แต่บ่เพิ่นสนุกเพิ่นมาเฮ็ดอันจุลินทรีย์เพิ่นเฮ็ดจุลินทรีย์เฮ็ดใส่ผักค่ะพี่น้อง น้ำปลาห้าขวดค่ะพี่น้อง น้ำปลาห้าขวดค่ะ สนุกก็อันพันสี่เก้าเก้าพันสี่เก้าเก้าก็ตกขวดละร้อยห้าสิบค่ะพี่น้อง น้ำปลาเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบหกค่ะ น้ำปลานี่ค่ะ ขวดละร้อยห้าสิบค่ะพี่น้องร้อยห้าสิบบาทค่ะ ได้มาหาขวด อันนี้สิซอสภูเขาซอสภูเขากับเทปบริไส้เด้อค่ะสนุกค่ะน้องบ่ค่อยได้เฮ็ดอาหารผัดค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะสองขวด เดี๋ยวสนุกต้องกันซอสภูเขาสามขวดสามขวดแปดสิบบาทน้ำมันหอยหนึ่งขวดแต่น้ำมันหอยมีถังใหญ่อยู่ค่ะ สนุกอันบ่ค่อยได้เฮ็ดค่ะ น้ำมันหอย สนุกบ่แน่ใจเด้อค่ะ พี่น้องเด้อนกอันเขาเอิ้นอีหยังนะภาษาฮังการีน่าสิพันเจ็ดนะคะน่าสิพันเจ็ดขวดนี้ค่ะ พี่น้องหกร้อยเออแม่นพันเจ็ดค่ะพันเจ็ดผักบุ้งปลูกคะน้าแต่ผัดเต้าเจี้ยวกินค่ะพี่น้องได้มาเอามาขวดหนึ่งเต้าเจี้ยวมันกี่กิโลเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบมีมีเขียนเจ็ดร้อยยี่สิบห้าอยู่นี่ค่ะแถมถั่วถั่วเหลืองมาค่ะพี่น้อง แถมถั่วเหลืองมา แถมถั่วเหลืองมาค่ะ อันนี้ อันนี้เพิ่นแถมมาด้วยค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นแถมมานี่ค่ะ แถมมาสองถุง นี่มาม่าเกาหลี Sawnok ซื้อเอง เอ่อแพ็คหนึ่งนี่มัน มันบอกว่าห้าแพ็คน่าจะเป็นห้าถุงนี่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่น้องสองร้อยห้าสิบบาท ถุงหนึงประมาณห้าสิบบาทค่ะ สาวนกสิลองกินมาม่าเกาหลี Sawnok ยังบ่เคยกินค่ะ ตั้งแต่เกิดมาว่าเธอยังบ่เคยซิมมาม่าเกาหลี Sawnok ก็ซื้อมาลองกินค่ะพี่น้อง มาม่านี่ประมาณยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ห่อได้เกือบยี่สิบบาทนี่ค่ะบอส Sawnok ซื้อมามาม่ามาม่าต้มยำนี่ค่ะ ต้มยำเพิ่นบอกมาจากเมืองไทยค่ะเพิ่นบอกมาเมืองไทยเพิ่นว่าอยู่นี่มีขายเพิ่นก็เลยบอกมาค่ะพี่น้อง เพิ่นเอามาหกห่อค่ะ ห่อละยี่สิบอันนี้แพงนะคะพี่น้องนี่ ถุงเห็ดหูหนูแห้งถุงละร้อยค่ะ ถุงละร้อยเพิ่นเอามาเอามาสามถุงค่ะพี่น้องเห็ดหูหนูแห้งถุงละร้อยมาสามถุง อันนี้คือแป้งมันจะแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวสามถุงค่ะพี่น้อง แต่บทเดี๋ยว Sawnok จะดูราคาทีหลังเลยค่ะแป้งข้าวเหนียวสามถุง แป้งมัน แป้งมัน แป้งมันค่ะ แป้งมันก็มาสามถุง แป้งมันสามถุง ไม่แน่ใจว่าเขาแป้งมัน Sawnok อ่านบ่ออกค่ะค่ะ Sawnok จำราคาบ่ได้ค่ะ Sawnok บ่ได้อันยิบบอสเพิ่น Sawnok ยิบค่ะ อันนี้ก็ถั่วเขียวกับถุงละพันค่ะพี่น้อง ถุงละพันพอดีก็พันพันกว่าแล้วค่ะ ประมาณถุงละร้อยค่ะพี่น้องนี่ Sawnok อันบ่แน่ใจราคาซื้อมาสองอัน อันเก่าก็ยังค่ะ แต่ซื้อซื้อเอ่อตอนปลูกผักกันหลาย Sawnok สี่อันนี่ <laughs> นึกว่าแมวมาค่ะสิเฮ็ดอันอันปะเปี๊ยะสดค่ะพี่น้อง Sawnok ขอนั่นก็มีกะทิค่ะ กะทิสามกล่องที่สามกล่องกะทิจะมันซื้อร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้เขาแถมมาเนี่ยค่ะพี่น้อง อันนี้เขาแถมมาสองอันแถมมาชูรสค่ะชูรสสองห่อชูรสสองห่อชูรสสองห่อ สนุกจำราคาบ่ได้พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ จำบ่ได้เพราะว่ามันเป็นภาษาฮังการี <laughs> อันนี้ข้าวเหนียว ประมาณอ่าโลโลหนึ่งอันนี้โลหนึ่งประมาณ ร้อยสี่สิบบาทค่ะพี่น้อง ร้อยสี่สิบบาทประมาณร้อยสี่สิบบาทค่ะโลหนึ่งค่ะ ว่าสนุกซื้อตะเกียบมาตะเกียบมันเวลากินหมูกระทะบ่พอค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยสนุกสิอัน แย่อันนั้นข้าว ข้าวเหนียว สี่โลครึ่งหกพันสอง หกพันสองก็ประมาณหกร้อยยี่สิบบาทค่ะพี่น้องหกร้อยยี่สิบบาทบ้านเฮาได้สอบปักใหญ่ค่ะพี่น้อง บอสเพิ่นว่าสิเอามาสักห้าถุงมันมันบ่มีค่ะพี่น้อง มันบ่มีนี่ค่ะ สองถุงกับอันอีกถุงหนึ่งค่ะเบิร์ดค่ะ หกร้อยยี่สิบบาทค่ะถุงหนึ่งค่ะ นี่ค่ะกับอันนี้แหละค่ะถุง เพิ่นว่าสิเอามาสักห้าถุงมันเบิดมื้อนี้บอสใหญ่ใจดีบอสใหญ่อันเอาการ์ดให้รูดเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ซื้ออันนี้บูจิบูจิมากล่องนึงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปลาหมึก ปลาหมึกนี่ สะ สามพันเก้าร้อยสามร้อย ตีไปสี่ร้อยพี่น้อง ปลาหมึกตัวละร้อยค่ะ ของอันนี้จะแพงหน่อยเด้อค่ะพี่น้องของอ่ะของทะเลจะแพงตกตัวละร้อยค่ะปลาหมึกเนี่ยค่ะสี่ตัวตัวละร้อยค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่แหละค่ะที่ของที่ได้มาวันนี้ค่ะ ได้มาวันนี้ บินนี้ บินนี้หก หกพัน หกร้อยกว่าบาทค่ะพี่น้องบินนี้ บินนี้สี่สี่ สี่หมื่นเจ็ดสี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดก็ไป เกือบห้าพันค่ะพี่น้องเกือบห้าพันบาท อันนี้เกือบห้าพันบาทค่ะพี่น้อง ได้ของแค่นี้ค่ะพี่น้อง ของค่อนข้างเสียสูงอยู่ค่ะเพราะว่าสนุกอยู่ในนอกนอกเมือง เวลาไปซื้อแล้วของ อาจจะบ่ได้ค่อยครบแล้วค่ะพวกผักพวกอย่างสิบ่ค่อยมีดอกค่ะพี่น้องแล้วแต่พวกของนี่ก็พอแล้วค่ะ แต่แต่สนุกจำราคาบ่ได้ดอกอันนี้สนุกบ่ได้ยิบสนุกบ่ได้เบิง สนุกก็มัวแต่หิวค่ะพี่น้อง <laughs> ขอโทษสนุกไปจับสายไหมมันอันนั้นนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้สนุกก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ค่ะนี่คือของที่ได้มาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ได้มา ค่ะ เบิงค่ะว่าสนุกไปซื้อของไทย อาหารไทยกับบอสเพิ่นมื้อนี้วันนี้เป็นวันหยุดค่ะว่าพี่น้องวันฮุสเวตเป็นวันหยุดก็เลยได้ไปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนค่ะ ที่มารับชมคลิปและเป็นกำลังใจให้สาวนกนำค่ะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ